ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ยังจำอิงได้ไหมคะ หรือว่า <laughs> ลืมอิงไปแล้ว <laughs> สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังติดตามเราอยู่เนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของอิงเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ช่องอิงก็ทำเกี่ยวกับเอาข่าวจากเวยป๋อหรือว่าในประเทศจีนนะคะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง ไม่ว่าจะเป็นกระแสของดาราหรือว่าศิลปินที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟัง เล่าให้เพื่อนๆฟัง ยังไงก็รอดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนไม่พูดมากทำเพลงละ วันนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้น่าจะอยากรู้มาก ๆ เลย อิงอ่ะไปดูในเว็บของลิซ่าแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่แบบอยากเอามาบอกทุกคนมากเลย แต่อิงเชื่อว่าทุก ๆ คนเลยค่ะ ต้องรู้จักลิซ่าเป็นอย่างดี แล้วก็พอจะทราบมาคร่าว ๆ ว่าลิซ่าเนี่ยเขาเคยไปทำงานที่ประเทศจีน แล้วก็ได้เข้าร่วมรายการดัง ๆ ของประเทศจีนหลายรายการเลย แต่ว่าอิงคิดว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะรู้มากเลยว่านอกจากรายการที่ลิซ่าเนี่ยเขาเข้าไปแล้วเนี่ยมีอะไรอย่างอื่นไหมที่แบบเป็นกระแสในจีนบ้าง เดี๋ยววันนี้อิงจะมาอัปเดตให้ฟังเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนอิงจะลอง search ชื่อของลิซ่าในคำค้นหาดูแล้วเราก็จะรู้ว่าคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยเขาค้นหาลิซ่ากันว่าอะไรบ้างนะคะ พอเราเข้ามานะคะ ทุกคนเราก็จะเห็นว่าโอ้คนจีนเนี่ยเขามีการค้นหาชื่อลิซ่าเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวอิงจะไล่อ่านให้ฟังนะคะว่าแต่ละแฮชแท็กเนี่ยเขามีการพูดถึงลิซ่ายังไงกันบ้าง อย่างเช่นอันแรกค่ะลิซ่าปี้จือลิซ่าปี้จือในภาษาจีนนะคะ มันจะแปลว่า wallpaper ค่ะคือคนจีนอะเขาจะชอบเอารูปของลิซ่าเนี่ยไปตั้งเป็น wallpaper ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์ใน PC ในโน้ตบุ๊กหรือว่าในแท็บเล็ตนะคะ อันนี้คือคนจีนจะชอบมาก พอกดเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าคือแฟนคลับเขาก็จะเอารูปของลิซ่าเนี่ยมาแชร์กัน บางคนค่ะนี่ทุกคนดูเลยอันนี้น่ารักมาก มีการเอารูปของลิซ่าเนี่ยไปตัดต่อแบบไปตกแต่งให้มันน่ารักอะค่ะอันนี้คือน่ารักมาก ก็จะเห็นถึงความ create ของแฟนคลับ ดูสิทุกคนว่าน่ารักมากเลยอะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ นอกจากแฮชแท็กนี้เองเนี่ย ก็มีแฮชแท็กลิซ่า 表情包 อีโมจิลิซ่า คือที่จีนนะคะทุกคนเขาจะเอารูปศิลปินดาราหรือคนที่เขาชอบอะค่ะ เขาจะเรียกว่า表情包เป็นแบบรูปตัดแค่เฉพาะหน้าค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบตอนที่ศิลปินทำหน้าเหวอทำหน้าแบบตกใจทำหน้าแบบสงสัยทำหน้าแบบพอที่จะใส่แคปชั่นข้างล่างได้ เดี๋ยวอิงจะโชว์รูปให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ที่ฮอตที่สุดน่าจะเป็นรูปที่ลิซ่าสะบัดผมตอนเต้นนะคะ ถ้าภาษาบ้านเราก็คงจะเป็นแบบเอารูปแท้งดารามาแล้วก็ใส่แคปชั่นใช่ไหมที่จีนอ่ะมันคือแบบมันน่ารักสำหรับเขาแล้วเขาเอ็นดูเขาก็เลยทำอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ไทยอ่ะถ้าเราไปในทวิตก็จะเห็นว่ามีแฟนคลับศิลปินเนี่ยเขาทำรูปอะไรประมาณนี้อยู่นะคะ มาต่อกันเลยค่ะแฮชแท็กต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ฮอตมากที่จีนเขาจะขึ้นมาเลยว่าคำค้นหายอดนิยม ก็จะมีทรงผมของลิซ่าที่จีนอ่ะเขาจะแบบทำตามลิซ่ากันมากเลยไม่ว่าลิซ่าเนี่ยเขาตัดผมทรงไหนนะคะ คนจีนเนี่ยเขาก็จะแห่ไปตัดตามถึงขั้นเอารูปลิซ่าให้ที่ร้านดู อันนี้ฟังมาจากเพื่อนๆ แล้วก็ดูมาจากในเว็บนะคะ ว่า มันจริงมากเลย บางคนก็แบบทำเป็น how to คลิปสอนทำผมแบบลิซ่า ซึ่งเวลาที่ลิซ่าเขาอะเปลี่ยนทรงไปตรงไหนอะไรยังไงอะเขาก็จะแบบตามไปทำกันนะคะ อย่างเช่นล่าสุดค่ะมีแฮชแท็กอันนี้ด้วยค่ะลิซ่าผมสั้น อันนี้คือตอนนี้ที่จีนคือบูมมากเลยค่ะ หลังจากที่ลิซ่าเนี่ยมีการตัดผมสั้นเนาะ แล้วก็มีไฮไลท์นิดนึงตรงแบบข้างในอย่างนี้เนาะ เชื่อไหมคะว่าคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยเขาแห่กันไปตัดตามลิซ่าค่ะ แล้วก็มีการอัดคลิปลงในโซเชียลต่างๆ เดี๋ยวอิงจะกดเข้าไปให้ดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะคะ เพราะว่าแฮชแท็กมันมีเยอะมากกว่าอ่านไม่ทันนี่ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่ามีคนแบบจริงจังมากทำเป็นคลิปสอน อย่างบางคนเขาก็ไปตัดที่ร้านแล้วเขาก็เซลฟี่มาให้ดูเลยว่าฉันจะเอาทรงนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมีเยอะมากที่เขาทำตามลิซ่าคือเยอะจริงๆ ถ้าถ่ายเว็บโปคือมันเยอะมาก ถ้าสนใจจริงๆ เดี๋ยวอิงจะทำเป็นคลิปมานะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจแฮชแท็กไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ เดี๋ยวอิงจะทำเป็นคลิปยาวๆให้ฟังเนาะแฮชแท็กต่อไปค่ะ อันนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันเลยค่ะแฮชแท็กลิซ่าเต้นเพลงปูหนีบค่ะ อันนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้ดีเพราะว่ามันไม่ได้ฮอตแค่ในประเทศไทยเนาะ คือจริงๆมันก็แปลก คือแต่สำหรับสายตาของคนจีนมันดูเป็นอะไรที่แบบมันแปลก มันตลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเป็นลิซ่าทำเนี่ย ลิซ่าเนี่ยเขาเป็นแบบผู้นำเทรนด์ของจีนเลยก็ว่าได้ คือแบบพอมีคลิปนี้ออกมาคนจีนเขาก็แห่ทำตามค่ะ จนใน TikTok ที่มันเป็นแพลตฟอร์มของจีนนะคะ มียอดทำคลิปนี้เยอะมาก ซึ่งในเวยป๋อเองเนี่ยแฮชแท็กนี้นะคะ ก็ขึ้นเป็นเทรนด์ยอดนิยมในการค้นหาเลยลิซ่าเต้นเพลงปูหนีบ แต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยเขาจะทับศัพท์เป็นภาษาจีนนะคะ ก็คือผางเซี่ยหวูหวูนี่ก็แปลว่าเต้น ผางเซี่ยนี่แปลว่าปูก็เป็นปูเต้น ซึ่งแฮชแท็กนี้เนี่ยมีคนเต้นตามเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราชื่อดังของจีนเนี่ยเขาก็แห่ทำตามลิซ่ากันนะคะ นอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีแฮชแท็กเยอะแยะมากมายตามมา อย่างเช่นลิซ่าเต้น รูปลิซ่าลิซ่า fancam ประมาณนี้ค่ะทุกอันนี้คือแค่คำค้นหาที่อิงอ่านให้ฟังเนาะ โอเค เราจะกดเข้าไปในเวยป๋อของลิซ่าจริงๆแล้วนะคะทุกคน พอกดเข้ามานะคะ ตอนนั้นที่อิงเข้าไปส่องเนี่ยลิซ่าเพิ่งจะสมัครเวยป๋อมีคนตามประมาณ 4 ล้านคน แต่ว่าตอนนี้เพิ่มเป็น 7 ล้านคนแล้วนะคะที่จีน ที่สำคัญค่ะทุกคนลิซ่าเนี่ยเขาได้ขึ้นเป็นดารายอดนิยมในเวยป๋อด้วยนะคะ ในเวยป๋อเนี่ยค่ะเขาจะมีการจัดอันดับดาราหรือว่าศิลปิน แล้วก็เขาจะแบ่งเป็นเอเชีย เป็นเกาหลี เป็นในจีน ซึ่งเอเชียเนี่ยเขาก็จะไม่นับศิลปินที่เป็นคนจีนนะคะ แต่ว่าจะเป็นศิลปินที่อย่างเช่นไทย ญี่ปุ่น มาเลอินโดอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นศิลปินชาวเอเชียที่เวยป๋อเนี่ยเขาได้จัดอันดับความฮอตเอาไว้นะคะ ซึ่งลิซ่าเองเนี่ยติดอันดับที่ 2 ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าอันนี้มันไม่ได้ตายตัวนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรายวัน รายอาทิตย์ แล้วก็รายเดือน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเดือนนี้ก็คือเดือนที่ 11 นะคะลิซ่าก็จะได้อันดับ 1 จากดาราเอเชียยอดนิยมทั้งหมด ซึ่งอันดับ 2 รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นศิลปินชาวมาเลเนาะ ศิลปินคนนี้ถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยเขาจะชื่อว่าหลงจังจิ้งนะคะ และศิลปินคนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักเนาะหนึ่งในสมาชิกของวง 9% นะคะ เป็นวงที่ produce ในรายการ Idol Produce ที่จีน ที่สำคัญค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ ยังคงเป็นศิลปินชาวไทยของเรานั่นก็คือซันนี่ค่ะ แต่ว่าซันนี่เนี่ยไปดังที่จีนแล้วก็มีผลงานที่จีนนะอันนี้อิงคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ ก็ซันนี่เนี่ยถ้าเรียกเป็น accent ภาษาจีนเขาจะชอบเรียกเขาว่าสานี่ แต่ถ้าเป็นชื่อในภาษาจีนก็คือหยางหยุนฉิงนะคะ ซึ่งซันนี่เองเนี่ยเขาก็ดังมาจากรายการ Produce ที่จีนนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละซีซั่นของเนเน่ แต่ว่าซันนี่เนี่ยเขาก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินวง Rocket Girl ด้วยนะคะ เลยทำให้ซันนี่เนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมาก อันนี้ทุกคนไปหาติดตามดูกันได้นะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคนอันดับที่ 5 ก็เป็นเนเน่ของเราเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อิงจะเข้าไปดูว่าลิซ่าโพสอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็ในเวปัวของลิซ่านะคะ จะไม่ค่อยได้อัปเดตทุกวันเท่าไหร่เหมือนศิลปินในประเทศจีน เพราะว่าลิซ่าเนี่ยเขาก็ทำงานหลายประเทศเนาะ แล้วก็ทุกๆโพสต์ของลิซ่าที่มีการโพสต์ในเวปัวเนี่ยก็มีคนกดไลค์ไม่ต่ำกว่า 100,000 กว่าคนเลยนะคะ ซึ่ง topic สำคัญที่อิงจะเอามาเล่าเนี่ยคืออันนี้เลยค่ะทุกคนเด็ดมาก คือมันจะมีโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะที่ลิซ่าเนี่ยโพสต์ลงในเวปัวประมาณว่าสวัสดีค่ะทุกคน ฉันมีความสุขมากที่ได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ระดับโลกอย่าง MAC ฉันชื่นชมในความเป็นมืออาชีพและศิลปะของ MAC มาโดยตลอด นั่นแหละค่ะลิซ่าเขาก็พูดประมาณนี้ว่าเออเนี่ยเขาได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ MAC นะ แล้วก็แบบฝากด้วยนะคะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้มีจำนวนจำกัดนะคะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ก็เหมือนเป็นการโพสต์โปรโมทแบรนด์ทั่วๆไปเนาะแต่ว่าคนจีนนะคะทุกคนเขาแห่กันไปซื้อลิปตามที่ลิซ่าเนี่ยได้โพสต์ว่าเนี่ยเป็น brand ambassador คือคนจีนเนี่ยเขาจะมีความเป็นสายเปย์แล้วเขาเปย์เนี่ยเขาเปย์หนักมาก โดยเฉพาะศิลปินที่เขาชอบแล้วเนี่ยเขาแบบทุ่มสุดตัวมาก อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้นั่นแหละค่ะ ปรากฏว่าโพสต์นี้นะคะ มีคนกดไลค์กว่า 150,000 คน แล้วก็มีคนแชร์ repost ไปอีก 30,000 กว่า ซึ่งมันเป็นแค่โพสต์ที่ลิซ่าเนี่ยโพสต์งานของเขาเนาะแต่ว่าคนจีนเขาให้ความสำคัญมาก ก็จะมีแฟนคลับหลายๆคนนะคะเขาแห่เข้ามาคอมเมนต์ว่าคุณภรรยาในที่สุดคุณก็โพสต์เวปัวสักทีนะ บางคนก็บอกว่าภรรยาในที่สุดคุณก็มาแล้วซื้อซื้อซื้ออย่างคนนี้ก็บอกว่าที่รักเธอมาแล้วเหรอ ซื้อเลยซื้อเลยฉันจะต้องซื้อแน่นอน คือจะบอกก่อนค่ะว่าคนจีนเนี่ยเขาตั้งฉายาให้ลิซ่าว่าเป็นภรรยาแห่งชาติค่ะ คือคนจีนเขาจะใช้คำว่าเหล่าโผแทนชื่อลิซ่าค่ะ ซึ่งคำว่าเหล่าโผในภาษาจีนเนี่ยมันจะแปลว่าภรรยา ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเข้าไปดูก็จะอาจจะเห็นคำนี้บ่อยๆ เพราะว่าเขาใช้เรียกชื่อลิซ่าค่ะ รองลงมาก็จะเป็นคำว่าเป่าเป้ยคำว่าเป่าเป้ยเนี่ยมันจะแปลว่าที่รักเด็กน้อย ซึ่งคำว่าเป่าเป้ยเนี่ยจะใช้ทั่วไปเนาะ ไม่ว่ากับคนที่เรารักหรือว่าศิลปินที่เราชอบ เราส่วนใหญ่เขาก็จะแทนตัวเองว่าหมาม้าหมาม้าก็ตามคำเลยค่ะ เป็นคำว่าแม่สำหรับศิลปินที่แบบเป็นเด็กอายุน้อยกว่า อย่างคนนี้ค่ะทุกคนเขาบอกว่า太好看了สวยมากเลย ซึ่งฟังดูมันอาจจะเป็นคำปกติที่ชมกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครที่เรียนภาษาจีนเนี่ยแล้วก็ดูอ่านตัวจีนออกเนี่ยจะฟินกับคำนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วคำว่า太เนี่ยเขาจะเขียนเป็นตัวนี้ค่ะ ซึ่งคำว่า太ตัวนี้มันก็แปลว่ามากกว่าค่อนข้างอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคนจีนนะคะเขามีการเล่นคำโดยเอาคำว่า太ที่แปลว่าไทยเนี่ยมาใส่เพราะว่าลิซ่าเป็นคนไทยใช่ไหมคะเวลาเขาชมเขาก็เลยจะพิมพ์คำว่า太好看เลยแต่ประเด็นที่อิงอยากจะเอามาเล่าคืออันนี้ค่ะทุกคนคือมีแฟนคลับจำนวนมากค่ะทุกคนเขาแห่ไปซื้อลิปตามที่ลิซ่าโพสต์ไอเราก็คิดว่าเฮ้ยมันจะถึงขนาดที่ต้องไปซื้อตามจริงหรอแต่เรามาดูเนี่ยเฮ้ยเขาซื้อกันจริงค่ะทุกคนอย่างเช่นคนนี้เขาบอกว่าซื้อแล้วซื้อแล้วที่รักฉันรักเธอ แล้วก็มีแฟนคลับค่ะมาคอมเมนต์ว่าซื้อต้องสนับสนุนงานของภรรยา อย่างคนนี้ค่ะเขาก็บอกว่าคุณภรรยาลิปสติกน่ะฉันซื้อมาแล้วนะ อย่างคนนี้ค่ะทุกคนเขาได้แคปเอารูปที่มีการสั่งซื้อผ่านเว็บที่มีการชำระเงินอะไรมาแล้วเนี่ยลงในคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าซื้อแล้วซื้อแล้วที่รักซึ่งเขาซื้อจริงๆค่ะทุกคนมีลายเซ็นกำกับด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ ทุกคนอย่างคนนี้เนี่ยเขาก็เม้นว่าโหปรบมือให้เลยอะแล้วเขาก็บอกว่าต้องสนับสนุนงานของลูกสาว อย่างคนนี้ค่ะเขาก็บอกว่าเธอได้เป็น ambassador ทั้งทีจะไม่ซื้อได้ยังไงล่ะ พร้อมกับแนบรูปที่มีการซื้อลิปสติกของลิซ่าตัวนั้นเลยค่ะ อย่างคนนี้ค่ะเขาก็บอกว่าต้องซื้อแน่นอนภรรยาที่รักโหคนละคนนี้คือเขาซื้อเยอะด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ซื้อแค่ลิปสติก คนนี้ค่ะเขาก็บอกว่า已经买了你夸夸我คำว่า夸เนี่ยมันจะแปลว่าชม ซึ่ง你夸夸我คือแบบเนี่ยฉันซื้อแล้วนะเนี่ยมาชมฉันหน่อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาก็มีการซื้อจริงๆค่ะ ดูจากรูปที่แนบมาแล้วนะเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะคะ คนนี้เขาบอกว่าต้องสนับสนุนที่ลิซ่าได้เป็น brand ambassador คนใหม่ รักเลยรักเลย เห็นไหมคะทุกคนจะเห็นได้ว่าคนจีนเนี่ยเขาไปแห่ซื้อกันตามจริง ๆ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทรงผมของลิซ่าเอยหรือว่าการที่ลิซ่ามาเต้นเพลงไม่กี่วินาทีเนี่ยก็ทำให้เป็นกระแสที่จีนได้ คือไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมลิซ่าเนี่ยเขาถึงได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador หลายแบรนด์เนาะคือหยิบจับอะไรก็เป็นกระแสไปหมดจุดนี้เองค่ะทำให้แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยอยากจะได้ตัวลิซ่าเนี่ยมาโปรโมทให้โดยเฉพาะที่จีนค่ะ เพราะว่าคนจีนอย่างที่เราทราบกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีกำลังซื้อเยอะมาก ตัวลิซ่าเองเนี่ยก็ดังมาก ๆ ที่จีน ซึ่งถ้าตัวลิซ่าเนี่ยเขาได้เป็นโปรโมทให้กับแบรนด์ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็จะมีคนแห่ไปซื้อตามทำให้แบรนด์เนี่ยได้รับความนิยมไปด้วยค่ะ นอกจากตัวโพสต์ที่อิงเอามาอ่านเนี่ยมันก็เป็นแค่เศษ1ส่วน100มากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับตัวลิซ่าที่ในประเทศจีน ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยอิงก็จะหาเอาข่าวที่น่าสนใจเนี่ยมาอ่านให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ